เครื่องนี้ทำให้หน่อย ก่อนนะ ไหนเอาไอ้นี่มาดิ เอาไอ้นั่นมา เดี๋ยวก่อนเปิดบลูทูธ มันชื่ออะไร มันชื่ออะไร
เนี่ย
กดเลย ตัดเลย เอ้า ชื่อเหมือนกันเลยเว้ย พี่เอเปิดหรือยังอ่ะ เปิดแล้วเหรอ มันไม่ติดวะ
อืมสรุปตามโมเอายีนกระทิงกี่ลูกห้า
จะเอาห้าลูก มารวยอ่ะ แม่เห็นมารวยทุกคลิปเลยอ่ะ ลูกแม่
โอ้
ลืม เขาไม่ได้เปิดเอง มาค่ะ เอวยืด US ป้ายกระทิงชมพูนะคะ ลงเมื่อวาน สามสิบกว่าลูก เอาไปรอบนี้จัดเต็มให้พี่ทุกบ้านเลย เอวนางแบบมาใส่เร็ว นางแบบนางแบบ เดี๋ยวเปิดไอ้นี่ก่อน เปิด music อุ้ย สวยเด้อรุ่นนี้นะคะ จะเป็นคละไซส์ มีไซส์เล็กถึงไซส์อวบเลย หุ้ย สวยอ่ะ
ใหม่มากเลยนะ
หุ้ยล็อตล็อตนี้ใหม่มากทุกคน หุ้ยล็อตนี้ใหม่มาก เปิดยังอ่ะพี่เอบลูทูธอ่ะ
เจอแล้ว
ชื่ออะไรนะบลูทูธอะไรอ่ะ พี่เอทำให้หน่อย
อืม
ฮะ ฉันอยู่ในอะไรไม่รู้เนี่ย อุ้ย เอวยืด US ป้ายกระทิงนะคะพี่ ป้ายนี้ก็ขายมาสองหรือสามปีแล้ววะ
ขายมาหลายปีแล้ว ผ้าดีมาก
มาก มุกต้องเสียงสอง ลูกค้าจะได้รู้ว่าแบบ เอ้ย เฮ้ย ติดใจทุกคนนะจ๊ะ นี่อันนี้ใส่หุ่นก็ได้ อันนี้ชอบ นี่เดี๋ยวใส่
บางตัวก็จะมีเชือกนะพี่น่ารักน่ารักนะ ใส่แบบ
เก๋ไก่สไลเดอร์
เอวกับเสื้อเอวลงเอวลอยเนี่ย
เฮ้ย
สวยนะอืม
เอวลอยเลยเหรอ
เป็นมือกูดำมากเลย
ดูความสะอาดค่ะ บางเด็กวัยรุ่นบางคนใส่เป็นเอวสูงให้เป็นวินเทจนะคุณพี่ ไม่ได้เสียบปลั๊กเหรอ
งานดี
รีบไง เป็นเจ้าของนี่แม่งไล่ออกเลย
อืม
นี่ตัวนี้ก็เป็นแบบเชือกผูกอะค่ะคุณพี่ ลดลดอีกแล้วดูดิ สะอาดมาก
เอวก็ดีอย่างที่บอกนะคะ งานโคตรสวย โอ้ยตัวนี้สีแบบสีพีชพีชหน่อยน่ารัก
พีชพีช
เอวตึงมากนะคะ
รีวิวส่งให้ฟรีใครไม่เคยลองนะคะอยากให้ลองรุ่นนี้ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะเป็นงานที่ขายดีแค่ขายมาประมาณสองปีปีนี้น่าจะเข้าสู่ปีที่สามนะคะ บอกเลยถ้าขายไม่ดีจริงเราไม่เอามาตลอดอุ้ยฉันเห็น
ซี เค
ซี เค Calvin Klein <laughs> เสียงเป็นไร
ตัวนี้เป็นสกอตน่ารักมากเลยค่ะ เห็นปะมันก็จะค้าๆกันมานะคะ นี่ยางนะ
ไอ้นี่ขึ้นป่าวะคอมเมนต์
ยางดีเด้งดึงดัง
มีทุกสีเลยพี่ๆ
ดูดิ ยางเด้งดึงมากนะคะ ตัวนี้มีเชือก
พี่เอได้ไหมน่ะ จ้า
เนี่ยดูดิพี่น่ารักไหม
ตอนนี้ราคาโปรสองพันเก้าเท่ากัน
งานน่ารักมากนะ มีเชือกด้วยอย่างเงี้ย ตัวไหนมีเชือกก็เอาไปแบบ
ได้ไหม
ทำแบบ
เสื้อผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ทำทรงวินเทจน่ารักน่ารัก
แฟชั่นผู้หญิงเหรอ เบ้าเบ้า
เนี่ยดูดิ
อ่า
ตัวนี้ก็มีเชือกนะคะ
มีสองพันเก้ากับสามพันห้าสรุปเหมือนกันมั้งเลย สามพันห้าเหมือนกันเบ้าอะแฟชั่นขาว เหมือนเดียว คนละบริษัท
เหลือแค่ป้ายโลก
เอาเหลือสองพันเก้าแล้วค่ะเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยก็สวยพี่
สองกระสอบ
ใส่ทำงาน
สามร้อย
ยิ่งเอาไปรีดยิ่งใหม่เลยนะ
ปกติเราตัด เราขายสามพันห้าจะทำ จ้าจ้า ฮะ
อุ้ย ดูดิ งานใหม่มากนะคะ ดูงานก่อนนะคะ ราคาแบบโคตรถูกเลย งานดีขนาดนี้นะคะ
ไม่ดูป้ายอะค่ะดูป้ายว่า ได้ไหมน่ะพี่เอ
โอ้ยตัวนี้เป็นลินิน ลินินตัวนี้น่ารักมากค่ะ
ปลาดุก ถังขยะแน่เลย ว้าว แดงแป่นแหลนเลยไซส์อะไรเหรอคะตอบยังไง เนี่ย
ดู ยางดีอ่ะ
ไซส์ ไซส์อยู่ประมาณ ไซส์เล็กถึงอวบเลยประมาณยี่สิบแปดถึงสามสี่สามหกนะ อืมประมาณนี้เลยพี่
สามแปดได้ไหม
ยี่สิบแปดถึงสามสี่สามหกเพราะว่ามันมันยืดได้ไงพี่ดูดิ
อืม
เอวมันยืดได้เห็นปะง่ายๆเลยพี่ยกไปหนึ่งกระสอบนะพี่ขายได้ทุกไซส์ทั้งไซส์ปกติและไซส์อวบ
เนี่ยเนี่ยใหญ่
เนี่ยสามหกมันสามารถยืดได้สามแปดได้นะคะเห็นนะเพราะเอวมันเป็นเอวแบบเอวยางยืดไง
อืม
พี่เอมากลางมาเดี๋ยวไปทำเอง
ตัวนี้ยังป้ายติดอยู่อย่างนี้เลยค่ะ ป้ายห้อยอย่างนี้เลย ถ้าพี่สนใจลูกเนี้ยสามารถแจ้งได้เลยว่ารับรีวิวนะคะ แล้วเดี๋ยวส่งให้ฟรี พี่ดูการเย็บของเขา เห็นไหม ดูนะคะ ให้ดูแบบดีเทลใกล้ๆเลย ไม่ใช่แบบงานโหล งานเย็บแบบได้หลุดได้ลุยได้รัน อะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะ นะคะ ดู งานดีมากแล้วต้นทุนตกประมาณยี่สิบบาท เมื่อกี้ก็ป้ายติดอยู่ อันนี้ก็ป้ายติดอยู่นะคะ ดูความใหม่นะคะ เนี่ยดู ดูความแบบเนี้ยบของเขานะคะ ไม่ใช่งานแบบถูกผ้าถูกผ้าโหลอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะพี่นะ งานดีมากนะคะ เดี๋ยวเอาใส่หุ่น เอาหุ่นมา เป็นนี่อุ้มแฟนมาให้หน่อย โอ้ยอันนี้เท่ อันนี้เท่ มีกระเป๋าข้าง ดูค่ะพี่ โอ้ยงานดีมากนะคะ ดูเอวเขาดีมาก เอวแบบ เนี่ยดู
ไอ้บลูทูธอันนี้ชื่ออะไรวะ
ก็ไม่เคยเปิดเองเลย
ชื่ออะไรอ่ะพี่เอบลูทูธ
ชื่ออันนี้ ดูพี่ป้ายห้อยกี่ตัวแล้วนี่ ป้ายแบบ อย่างนี้เลย คือยังไม่ได้ใส่อ่ะพี่ เห็นไหม ใหม่มากนะคะ ทรง อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลย ขายได้ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นยันผู้ใหญ่เลยพี่ เนี่ย อย่างเงี้ยเด็กวัยรุ่นชอบ ชอบซื้อนะคะ ยางเด้งดึงดังมีกระเป๋าแบบเนี้ย <laughs> ตัวนี้เป็น เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ มีแบรนด์นะ เห็นงี้มีแบรนด์นะ แบรนด์ก็ขายทำราคาได้ ดูดิพี่ งานดีมากนะคะ สวยเลย ใครรับรีวิวแจ้ง แจ้งมาได้เลยนะ เดี๋ยวส่งให้ฟรีนะคะ ดูเอวก่อน ตึงมากนะคะ เด้งดึงดึงดึงเลย
พี่เอต้องเสียบ Wi-Fi เหรอ
เอาหุ่นมา ดูดิ ป้ายห้อยอีกแล้วพี่ ใหม่ไม่ใหม่ให้ดูเอาที่แบบ ยังไม่ได้ใส่อ่ะ เนี่ย ยังไม่ได้ใส่เลยค่ะ
หรือว่ามันมีคนเปิดบลูทูธในลูก
อุ้ยตัวนี้สีชมพูน่ารักมากนะคะ สีชมพูอ่อนๆนะตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้น่ารักมากเลย ปักลายดอกไม้นะคะ ใหม่พี่สะอาดเลย คุ้มมากนะคะ รุ่นนี้ขายโคตรดีเลย ตัวนี้เป็นดิกกี้ค่ะ ตัวนี้ดิกกี้ค่ะโอ้ยสีเหมือนเล็บฉันเลย อ่ะ ดิกกี้ก็มา
เฮ้ย เฮ้ย ใครไม่รับนะ ร้องไห้อะนี่ อย่างสวย อย่างสวยเนี่ย ตัวเนี้ย ไม่เคยเจอเลยนะ ตั้งแต่รีวิวมาสีลุ้งแบบเนี้ย
อะไรอะ
โอ้ย สวยมาก
อืม แล้วยางโคตรดีเลยดูดิ
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียค่อนข้างน้อยนะพี่รุ่นนี้นะ ใครเปิดบลูทูธไว้อยู่ปะวะ คอมเมนต์ขึ้นกันหรือเปล่าเนี่ยพี่ๆ นี่ไง บอกแล้วงานไหนขายดีเราก็จะพยายามรีวิวนะคะ พี่ๆก็จะได้ขายดีเหมือนกันเนาะ
อืม
ช่างมันพี่
ชื่อ
เดี๋ยวเปิดธรรมดาเอา
โอ้ยตัวนี้น่ารัก ขาจ้ำเอวสูง
ขาจามเฮ้ย เดี๋ยวดูเอวดิ นางวินเทจน่ะทุกคน
เอวสูง
กระสอบละ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะคุณพี่ ถ้ารับกระสอบรีวิวส่งให้ฟรีไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งนะคะ
ดู ป้ายห้อยแบบเนี้ยกี่ตัวแล้ว อืม
รับรีวิวได้ค่ะ คุณพี่อ้ำ พี่สุกันดาได้รับของแล้วค่ะ วันนี้สวยค่ะ
ดูดิ
สวยเหมือนคนขายคนซื้อนะคะ คุณพี่
ผ้าดีมากเลยแล้วเย็บดีมาก
ผ้าดีผ้าดีคือรอบนี้ผ้ามาดีมาก ดูดิ ผ้าค่อนข้างสะอาดเลยนะคะ พี่ๆมีกำไรแน่นอนจ้า ที่เหลือสั่งกระสอบใหม่ไปได้เลยนะคะ
ของเพิ่งลงนะพี่ ดูดิ เนี่ยให้ดูงานเลยนะแบบ
เป็นผ้าแบบไหน
งานโคตรดี คอตตอน
ส่วนมากเป็นคอตตอนค่ะ เดี๋ยวทักไปได้เลยคุณพี่ เอวยางยืดมันเอวไซส์เริ่มต้นมายี่สิบแปดถึงสามหก สามแปดนะคะ
เอวยาง เอวดี เอวเด้งดึงดัง ดึงดูด
เอวดีกว่ากางเกงเอวแม่ค้านี่แหละค่ะ
เอวดีมาก ไม่เชื่อดูไม่เชื่อดู
พูดเอง ไม่เชื่อดูมุกทำดิ เอาฮุลาฮุปมา
เออ
เออ เอาฮุลาฮุปมารองจ้า ดูความป้ายห้อยจ้ะพี่จ๋า อุ้ย เห็นไหมฉันไปทำเล็บมานะคะ สีเขียวเหนียวซับ
เนี่ยเหนียวไหมล่ะ
เหนียวแน่นอน ขายดีมากเลยวันนี้ คิดว่าอีกสามกระสอบครบสองร้อยลูกนะคะวันนี้ หยอกเล่น
แปดร้อยไม่เหรอ <laughs> ดิกกี้ตัวที่สองของกระสอบนี้มา
สองที่ไหนจ๊ะ
เอ้าเหรอ
สองที่ไหน
มีอีกเหรอ
ดิกกี้ตัวที่สามค่ะ ของกระสอบนี้นะคะ พี่พรสดาสวัสดีจ้า โอ้ เลิศไปนี่สวยมากๆเลย ใช่ค่ะพี่อ้ำ นี่แม่อ้ำหรือเปล่า
เนี่ย ให้ดูรายละเอียดเลยว่ามันดีจริงๆเย็บแบบละเอียดเนียบเลยงานดีจริงๆนะคะ ดูดิ
อันนี้เราใส่ให้ดู
ใช่งานโหลโหลเย็บลวกๆแล้วมาขายนะ ไม่ใช่นะ
มันอะพอซักแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าพอซักแล้วมันจะไม่ใช่ซักครั้งเดียวแล้วยุ่ยนะเออกระสอบสี่สิบห้าโลค่ะคุณพี่
ใส่ได้ยาวๆตัวหนึ่ง
ร้อยสี่สิบตัวบวกลบนะจ๊ะ พี่สมนึกบอกไหมคะน่ารักจริงๆใช่ค่ะขอบพระคุณมากค่ะไม่ปฏิเสธด้วยนะเป็นไง ขอน้อมรับนะจ๊ะน้อมรับ
ไม่อายด้วย
ไม่เอา
ดูดิ มีแต่ตัวน่ารักน่ารักนะ ยิ่งรีดยิ่งสวยเลย ดูผ้าโคตรดีเลย
อืมอุ้ยดูก็นี่ดิเป็นคาโก้อะ
อืม มีกระเป๋าด้านข้างอย่างเงี้ย
เทไปอีก บางตัวมีเชือกนะน่ารักมากๆนะคะพี่ๆแยกทำราคาได้นะ โคตรเท่อะยังใหม่อยู่เลยทุกคน ดู โอ้โหดูดิ เท่มากเลยนะ ดูจ้ะ นี่นี่ดีมาก
ตัวนี้น่ารักมากเลย ดูโยเขาดิ
โอ้โห โอ้โห ใครไม่เคยลองลองไปเลยบอกเลยนะคะ ขายดีต้องบอกต่อค่ะ เราไม่ใช่เก็บไว้คนเดียวนะพี่ ก็จะอยากให้ทุกคนขายดีเหมือนกันนะคะ เราเลือกป้ายเลือกบริษัทที่งานดีลูกค้าขายได้ลูกค้าติดมาให้แล้ว พี่ๆไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ มีหน้าที่เอาไปขายเอาไปรีดอย่างเดียวค่ะ ดูดิ
ใหม่มากเลยดูดิ
เราเลือกสินค้าที่แบบเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อย มาให้ลูกค้าลูกค้าเอาไปไม่ขาดทุนนะคะ ทักแชทไปแล้วจ้ารอก่อนนะคะคุณพี่ เดี๋ยวไปตอบทีเดียวเนาะใหม่ดูดิ
ใหม่จริง ดูผ้าใกล้ๆได้เลยพี่ ละเอียดยิบ
อะไรอ่ะ พี่เจนทำอะไรอ่ะ โอ้ยมีสร้อยให้ลูก แดงแป๊ดเลย ใครสนใจสั่งได้เลยนะคะ ดูดิยังป้ายยังห้อยอยู่เลยอ่ะพี่ๆ ค่อนข้างสะอาดค่อนข้างใหม่นะคะ ป้ายนี้ ลูกค้าติดเยอะนะ ดูดิพี่น่ารักมากเลยอ่ะ มีแถบข้างๆด้วยอ่ะ
อืม
มันไม่รัดคอเหรอ หายโกรธกันแล้วเหรอ สีฟ้าใช่นะ หายโกรธกันแล้วนี่ นี่เป็นเชือกผูก สวยจริงงานดีมากขอบคุณค่ะพี่สมนึก ที่พิมพ์พิมพ์อ่ะคือลูกค้าประจำเรานะคะ เราไม่มีการเอาเฟซปลอมเอาเฟซนั้นเฟซนี้มาเม้นให้เครดิตตัวเองนะคะ เวลาชมนี่คือเป็นลูกค้าจริงๆของโกดังสายสองนะคะ
เฮ้ย ป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ เป็นพวงเลย
โอ้โหย
เป็นพวงเลยอ่ะ
โอ้โห
เสียงเป็นอะไร
สวยเลยขนาดนี้ สวยมากไงแบบตกใจ เสียงแปดเสียงเก้านะเวลาเจอแบบของสวยๆอ่ะทุกคนนึกว่าดำธรรมดาไม่ธรรมดานะจ๊ะ ดูจ้า มีปักปัก ตายละใครให้เพลงอะไรกันมา อย่าเราอย่าได้เจอกัน
โอ้ยดูดิ อีกแล้ว ดูปลายขาเขาปักน่ารักมาก
โอ้โห ส่วนใหญ่สีคุมโทนลูกค้าก็ขายผู้ใหญ่ขายผู้ชายผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะนี่ บอกไปสิว่าแฟนเธอก็ใส่
หัวฉันสูง
<laughs> เออ พี่ซัมเมอร์บอกว่าสวยค่ะ confirm เปื้อนเสียไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เออเห็นปะ
โอ้ โห น่ารัก
น่ารักนี่ก็ลูกค้าประจำนะคะกราบขอบคุณพี่มากๆนะคะ
เนี่ย ใหม่กิ๊ก
สวยสวยพี่ดวงแขขอบคุณค่ะ คือบางทีเราตีเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอาจจะไม่ถึงก็ได้พี่ปูเป้ สองพันเก้าร้อย พี่ปูเป้ลองยางสวยมากนะคะ เพิ่งลงเมื่อวาน
ป้ายแบบ
สามสิบห้าลูก
ป้ายยังห้อยแบบเนี้ยเยอะมากรุ่นเนี้ย ใหม่ๆเลย
เนี่ยบางตัวเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ยแยกทำราคาได้นะพี่พี่ งานค่อนข้างสวยคือโกดังสายสองของเราอ่ะพี่ลงของแบบวันเว้นวันนะคะเพราะว่าช่วงนี้เราเปลี่ยนระบบการทำงานใหม่เนาะ เราลงเพราะว่าบางวันเราลงของทุกวันอย่างเงี้ยเราจะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเคลียร์งานนะคะ เราก็เลยใช้เป็นหกล้อเลยตอนนี้มาทีสองร้อยลูกเลยร้อยลูกมันน้อยไปนะคะ สต็อกของให้พี่ๆแน่นๆเลยจ้ะ สวยๆใช่พี่เป้งานดีกี่ตัวคะสี่สิบห้าโลประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบตัวบวกลบนะคะพี่ อ่ามีกระเป๋าข้าง โอ้โหดิกกี้กี่ตัวแล้ววะ
สี่สี่
ห้า ดิกกี้ห้าตัว
ดูสี่ ห้าหกโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เอาปะ
มาดิอ้วนกี่ตัวแล้วนี่เมื่อกี้ดิกกี้กี่ตัวนะเลยสี่หรือ
สี่เหรอ
สี่หรือห้าวะ
สี่สี่
สี่อ่ะห้าหกเจ็ดพี่ไม่เคยเจอนะดิกกี้เจ็ดตัว ทุกคน ทุกคนดิ คือมันเซอร์ไพรส์มากอ่ะ
มันโละมาอย่างเงี้ยมันโละมานะ
เนี่ยคือแบบบางทีมันยังไม่ได้ใส่
อืม โอ้โห เลิศเลยพี่
อลังป่ะปังมากเออพี่ซัมเมอร์รับรีวิวไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวค่อยถ่ายทีเดียวแล้วกัน
มีลูกค้ารับแล้วพี่ซัมเมอร์ลูกใหม่ไปลุ้นเลย เดี๋ยวก่อนเฮีย บางทีมันเหมือนเหมือนวัดดวงอะเวลายกงานกระสอบอะพี่ ยีนหญิงมีค่ะป้ายกระทิง สองพันเก้าร้อย นะคุณพี่ เหลือปะ
ไม่สิต้องแยกของอาโมก่อน
อาโม ล็อกไว้ห้า
ห้าลูก ห้ารวม
ไม่ไม่รวมเลย บอกว่าเดี๋ยว confirm อีกทีนึงค่ะ
ก็รออาโมทำ
สวยเกินราคาจริงใช่พี่ปกติเราก็ไม่เคยเจอนะ Dickies แบบว่ากี่ตัวเมื่อกี้ห้าเจ็ดตัว เออดูสิ สองพันเก้าร้อยได้ขนาดนี้คุณขานี่ อ่ะแคปหน้าจอค่ะยีนไม่พอรีวิวเลยพี่ซัมเมอร์ลูกค้าเขาจะเอาสิบลูกแต่ว่าตอนนี้ของมันมาสิบลูกแต่ว่าแค่จะให้เขาแค่ห้าไงแล้วก็ที่เหลือล็อกไว้ให้ลูกค้าปีกหน้าร้านนะคะ ใครอยากได้กางเกงรุ่นนี้นะคะพี่เอวยืด US นะคะ สองพันเก้าร้อย บาทสวยๆลงเมื่อวานนี้แคปหน้าจอสั่งได้เลยนะคะพี่จ๋าคลิปต่อไปค่ะจะรีวิวยีนเอวยืดนะคะใครชอบงานยีนนะคะรอเลยคลิปต่อไป